เอ๊ะเสียงอะไรนะใครมาเดินอะไรอยู่นี่เฮ้ย อะไรอ่ะ มามีเราจะบิน zombie บุกเมืองเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้วลูกป้าเก็บของป้าเร็วๆย้ายเราต้องย้าย zombie บุกบ้านเราแล้ว
มันเอาปืนไปยิงมันไปเร็วปืนไปยิง
ไปโอ้โหเก่งจังเลยจะไปยิง zombie เหรอ ปืนนี่เลยเหรอ
ไปเลยค่ะ
ใช้ปืนนี่เหรอ โอ้ย มันจะออกไหมเนี่ย ยิงแค่นี้เหรอ
นี่นี่จี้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 
ยิงเลย
ยิงลูกยิงยิงยิง
ติวติว
ยิงยิงยิง
เก็บของวันนี้เก็บของปลาเราอยู่บ้านไม่ได้แล้วเราต้องเก็บของแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ถือไฟถือไฟ
Yeah.
ตรงนี้ ช้าๆนะมามีระวัง
บินนำทาง
จะมี
โอ้ปืนพร้อมไฟ
โอ้หนูไม่กลัวหนูมีปืนหนูมีปืน
ปืนพร้อมไฟฉาย ไป go
เดี๋ยวดีๆไปดูลาดราวก่อน ไม่เห็นละ สงสัยมันจะไปหลังบ้านเราแล้วแน่เลย
โดน
น้องจิมินปะ ไปเลยไปเลยไปเลยสตาร์ทเลยสตาร์ทเลย สตาร์ทเลยน้องจิมิน สตาร์ทเลยไปกันเลย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วแบบนี้ ตรงนี้ไปโอ้ยคันนี้ก็จะไปเหมือนกันเห็นไหม ข้างหน้าเราเนี่ย ไปเหมือนกันก็ไปเหมือนกัน เขาก็จะหนีกันหมดเลย
ถอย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 
ถอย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  โอ้ย มามี ถึงไหนแล้วเนี่ย นี่หลังนี้ก็จะไปเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยสตาร์ทรถแล้วเนี่ย น่าจะคนนะ นี่ zombie แน่เลย นี่
น้องจะมีไม่ทานข้าวเลย
เอาเหรอ ทำไงอ่ะ
ไปแวะซื้อเสบียงกัน
งั้นเราก็ต้องไปตุนเสบียงกันก่อนเนาะ มามีก้มลงเร็วมามีกับน้องจมินก้มลงเร็ว ยูเยอะเต็มไปหมดเลย อย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะจะเบียปืนมาดิจะมีเอาปืนมา นี่เลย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 ตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วเพื่อนๆต้องไปต่อต้องไปต่อต้องไปหาที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ก่อนไปเราไปตุนเสบียงกันก่อนดีกว่า
ได้แล้วเสบียงของเรา พร้อม
พร้อมนะเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้วไปต่อไปต่อไปต่อ
แล้ว
รีบกันเลยรีบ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 เลย มามีดูข้างหลังไงมามีตามมาเปล่า
โห วิ่งตามมาเต็มเลย
เราต้องหาที่ที่ปลอดภัยนะเพื่อนๆไปดีกว่า โอ้โห ตรงนี้อ่ะปกติคนจะเยอะเลยนะเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครเลย ว่างหมดเลยอ่ะ โอ้โห นี่เราอุตส่าห์จะออกมาหาเพื่อนนะเนี่ย ว่าจะมีใครที่แบบว่ายังหลงเหลือที่ยังไม่เป็น zombie บ้างหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้มามีอันนี้อะไรเนี่ย มันเป็น zombie ยัง หมาเหรอ
เต็งหมาเห่า zombie เต็งดู
นั่นไงเห็นไหม จะมีเห็นไหมอ่ะ
หนีเร็วเจ้าหมาหนีเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ยิงมันลูกยิงมันยิงยิงมัน
ตอนนี้ daddy กับมามีและน้องจัสมินก็ มาถึงที่ที่ปลอดภัยแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยเรามีน้องหมาอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยตัวเนี้ยยังไม่เป็น zombie นะก็จะเฝ้ายามให้เราเราก็จะสามารถนอนตรงนี้ได้เนี่ยสงสัยคืนนี้เราต้องนอนนี่แล้วแหละ คงกลับบ้านไม่ได้แล้วแหละคืนนี้
เราต้องนอนนี่แล้วลูก
มานอนนี่แหละเนาะ โอเคน้องมินถือปืนไว้ ถือปืนไว้เลย เตรียมไว้เตรียมไว้ หลับแล้วน้องจัสมินกับมามีหลับแล้ว กลด้วยนะจัสมิน